ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารไอ้ที่ครับคนเดียวเพราะอีกคนหนึ่งไม่ได้ครับเพราะยังเคี้ยวอยู่เลยนะครับเออเวลาที่รายการนี้ผมบอกเขามีครับสองคนนะครับ
นะฮะ
ฮะฮะฮะ
ครับ
เออเออช้าช้าช้าไปครับหน้าประตูเลยครับ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆนะฮะซึ่งจริง ๆ แล้วเป็นเรื่องราวที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยแต่ ผู้ทำบอกเราว่าเขาทำอย่างนี้กันมาสี่สิบปีแล้วอย่างน้อยอย่างน้อยที่เขา
ไม่รู้เรื่องเลย
นานแล้วอ่ะเขาบอกว่านานแล้ว
รู้อย่าง อย่างน้อย นานแล้วไง
นะฮะ
แต่นี่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยร้านนี้เป็นร้านทำขนมซึ่งเป็นร้านขนมใหญ่มากๆร้านหนึ่งอยู่ในชลบุรีชื่อว่าแม่ย่าขนมไทยร้านที่ว่าทำขนมใหญ่มากๆเพราะว่าไม่ได้ทำขายเองอย่างเดียวทำส่งด้วย
ครับ เป็นโรงงานส่งออกไปเลยอย่างเงี้ย
แต่เป็นส่งส่งผลิตไปตามที่ต่างๆนะ
เป็นถาดๆเงี้ยนะ
ใช่ใช่แล้วก็เป็นขนมไทยก็แล้วแต่ว่าใครจะสั่งอะไรอะไรบ้างแต่ก็จะมีหลักการอยู่ว่าทำอะไรยังไงบ้างแต่มันมีอันนึงที่น่าสนใจมากซึ่งเกิดมาไม่เคยเห็นคืออันนี้
ครับ
เอ๊ะคุณไตรภพไม่เคยเห็นจริงๆเหรอข้าวต้มมัดเนี่ยมันจะไปอะไรนักหนาค
เออแค่ข้าวต้มมัดคุณไตรภพุ
ณไตรภพนี่ถ้าจะสมองไม่ดีแล้ว
ไอ้ข้าวต้มมัดเคยเห็น
ครับแต่
จริงๆข้าวต้มมัดหนูกินมาตั้งแต่เด็ก
ใช่
ตั้งแต่หนูกิน
คุณกินที่ไหน
ย่าหนูทำอร่อยมาก
ไม่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะ
ย่าคุณอยู่ฝรั่งเศส
ใช่ใช่ครับผม
<laughs>
บอกตรง
ตาเหลือกตาเหลือกตาไม่ทันครับระหว่างระหว่างความโลกแห่งความจริงกับโลกในฝันนะฮะ ท่านผู้ชมฮะข้าวต้มมัดนี้ไม่ธรรมดาเพราะมันเป็นข้าวต้มมัดกล้วยตาก
หวี
ไม่ได้ใช้กล้วยธรรมดาทำใช้กล้วยตากทำเราก็ไปเจอเขาเราก็เฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอมีครับมีที่ชลบุรีนี่แหละขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณณภัสสรประทุมแดงจากร้านแม่ย่าขนมไทยครับ
พี่น้องสวัสดีครับ น้องสวัสดีครับ
อ่า
น้องมากมากเลยเนี้ย
น้องขาถามจริงๆแต่ไอ้ที่ว่าเราพูดกันเนี่ยขอเข้าประเด็นเลยนะฮะทำไมอยู่ดีๆกล้วยตากมันมาอยู่ในข้าวต้มมัดได้ตัวน้องเองเห็นมากี่ปีแล้ว
ค่ะ ก็คือ เห็นมาตั้งแต่รุ่นแม่
เหรอ
ฮะ
รุ่นแม่
แม่ทำ
เหรอ
จริงๆนะพี่น้องตอนแรกคิดว่าอ๋อเดี๋ยวนี้เขาก็สรรหาอะไรแบบเหมือนแบบ
เป็น
อ่า
fusion
fusion food
ปรับขึ้นไป
food ว่าเออเอาอันนี้มาใส่นี่ไม่คิดว่ามันมีมามีมานานแล้วพี่
คือแม่พี่ก็เอากล้วยนี่ใส่เข้าไปเลยเหรอ
มี ใช่ก็ที่แรกอ่ะ โดยรวมแล้วอ่ะ กล้วยสดอ่ะ ตอนนั้นมันขาดตลาด แล้วแม่เขาบอกว่า เอ๊ะ เราทำไมเราไม่ลองกล้วยตาก
เออ
เอามาใส่ข้าวต้ม
อ๋อ อ๋อแม่ก็เป็นคนแรกอะดิ
ใช่
น่าจะใช่ละอ่ะ
แม่ยังอยู่ไหม
เสียแล้วค่ะ
เอาแม่ไปไหนอะ
เสีย
ไปเที่ยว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 เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปเที่ยว
เสียแล้ว พักแล้วพักแล้ว
ใช่ละ พักแล้ว ปีฝ่าแล้ว
พักพัก
ปีกว่าแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อแม่เป็นคนแรกด้วยที่คิด
ใช่
คือกล้วยเมื่อก่อนนะทำอยู่แล้ว
ทำอยู่แล้วแต่เป็นข้าวต้มกล้วยสด
อ๋
ก็คือเหมือนทั่วไปแหละถูก
อ
ทั่วไปอ่ะใช่
ไหมพี่น้องถูกไหมเออ
จนพอดีวัตถุดิบข้าวต้มเอ่อกล้วย
ไอ้กล้วยมัน
มันหมด
สดอ่ะ มันไม่มีวันนั้นนะคือเขาสั่งออเดอร์มา
ไม่มี
มันไม่มีกล้วยสด
เออ
อ่าก็
แล้วก็เลย
ลอง
จัดสรรว่าลองไปเอากล้วยตาก
มาทำ
อ่า
มาทำดู
แล้วเขาเขาเขา
แล้วออกมารสชาติมันโอเค เราก็เลยทำกันมาเรื่อยๆ
อ่า จนถึงมาเดี๋ยวนี้ก็ร่วมสี่สิบปีแล้ว
จนมาถึงปัจจุบันนี้ สี่สิบปีแล้ว
แล้วไอ้กล้วยกล้วยสดพี่ยังทำอยู่ไหม
ไอ้ยะ
ก็ยังทำอยู่ค่ะ ก็ยังมีทั้งสองเมนูทั้งกล้วยสดและกล้วยตาก
ร้านเราเนี่ยนะ
ค่ะ
ร้านเดียวด้วยนะตั้งแต่เคยเห็นมา
ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวขนมขนมแม่ย่าขนมไทยเนี่ยอยู่ที่ไหน
อยู่ที่หนองมนค่ะ
หนองมนขายกันมาทั้งหมดตั้งแต่รุ่นแม่มาจนถึงเดี๋ยวนี้กี่ปีละ
โอ้ถ้าถ้ารวมถ้ารวมโดยรวมรวมแล้วอะเกือบ
รวมที่
ห้าสิบปีแล้วนะ
ห้าสิบปีตั้งแต่แม่แล้วมาเรา
ใช่ ตั้งแต่แม่แล้วมารุ่นลูก
มามาที่น้องเนี่ยนะ
โอ
ใช่ค่ะ
้
มาที่น้องเนี่ยเราขายขนมอะไรบ้าง
ห้าสิบปี
ก็โอ้ยมีทั้งหมดหลายอย่างเลยค่ะ
อาทิเช่น
อาทิเช่นขนมหม้อแกงสังขยา
อ่า
ฮะ
หน้านวลลาวา เอ่อขนมชั้นถั่วกวนสังขยาฟักทองข้าว
อืม
อ่า
เหนียวแก้ว
อืม
ข้าวเหนียวแดงแต่นี่ไม่ได้เอามานะข้าวเหนียวแดง
อืม
ครับครับไม่เป็นไร
ก็ยังมีขนมถ้วยขนมตาล
อ่า อันนี้ขายเองและขายส่งด้วย
อ่าใช่ค่ะ
เขามารับกันทุกวันทุกวัน
อ่าใช่ค่ะ
วันนี้มีคนมารับไหมมีออเดอร์มารับไหมที่นี่
<laughs>
ไม่ไม่มี นึกว่าลูกค้าตามมาที่ตาตาม
เดี๋ยวนะหมายถึงว่าขายส่งคือผลิตออกมาเป็นถาดงี้แล้วอ้อมารับ
ใช่ ใช่
แล้วไปขาย
ไปขายเอง
ถูกท่าใช่
ที่นะร้าน
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
อ้อเลย
ใช่ค่ะ
เขาไม่ต้องนั่งลำบาก
ไม่ต้อง
ใช่
ทำไง
ทำ
เขาไม่ต้องทำแต่วันนี้เขาอาจจะบอกว่าจริงๆวันนี้ขอหม้อแกงสองถาดนะไอ้นี่เท่านี้ไอ้นี่เท่า
ใช่ค่ะก็ไม่ต้องทำ ใช่ค่ะ
อ่า
นี้เท่านี้เขาก็จะแบบว่าแต่ละวันเลยล่ะแต่ละวันนะ
ใช่ค่ะ แต่ละวันค่ะ
เออ
อุ้ยต้องทำเยอะเยอะ
อุ้ยโอ้
เยอะ
ทุก
ยเยอะ
มากค่ะ
วันเลย
เยอะมากเขาขายไปทั่วเลยแต่อันนี้มันเป็นของแปลกเลยเอามาบอกท่านผู้ชมกันมาดูว่าเขาทำกันอย่างไรนะรับรองว่าไม่เคยเห็นที่ไหน
ค่ะ
แม่ชื่ออะไรนะคะน้อง
แม่ชื่อแม่เล็กค่ะ
แม่เล็กเป็นคนทำคนแรกนะท่านผู้ชมครับข้าวต้มมัดกล้วยตากจากแม่ย่าขนมไทย
ค่ะ
นี่ครับก็เป็นโรงงานแล้วล่ะนะเดี๋ยวนี้ว่าถึงจริงๆอยู่กันขนาดกี่คนเนี่ยใช้คนทั้งหมด
ค่ะ ยี่สิบกว่าคนค่ะ
ยี่สิบกว่าคนนะช่วยกันทำขนมอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวท่านผู้ชมลูกๆหลานๆหมดนะ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปหลอกเขามาบ้างนะโอเคโอเค
<laughs>
ยิ้มยิ้มอ่าเริ่มจากข้าวเหนียวเคี่ยวงู
ใช่ค่ะข้าวเหนียวเคี่ยวงูแช่เอามาก่อนจะแช่เราต้องมาล้างก่อนสามถึงสี่น้ำ
ล้างให้สะอาดให้น้ำมัน
ให้สะอาดให้น้ำมันขาวเลยใสเลยค่ะ
มันใสเลยอืมอืมอืม
แล้วก็แช่ไว้ประมาณสักสี่ถึงห้าชั่วโมง
อ่า
สี่ถึงห้าชั่วโมงปุ๊บเสร็จแล้ว เราก็เอาไปนึ่ง
น่ะพอแช่เสร็จเรียบร้อยถึงจะเอาเข้าไปหวดนึ่งใช่ไหม
ใช่ใส่หวดนึ่ง
อ่านี่นี่นี่เข้ามาแล้วเข้าหวดแล้วนี่ครับนึ่ง
นึ่งประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ครับนึ่งครึ่งชั่วโมง
พอเปิดดูเม็ดสวยได้เราก็เอาไปมูนเลยโดยไม่ต้องกลับข้าวเหนียว
อ่านี่ครับดูเลยฮะแล้วเยอะขนาดนี้แล้วไม่กลับด้วยเพราะอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวกลางเก่ากลางใหม่
ใช่ค่ะ
นะฮะเป็นเขี้ยวงูแต่กลางเก่ากลางใหม่เสร็จแล้วใส่
หัวกะทิ
หัวอย่างเดียว
หัวอย่างเดียวโดยไม่มีหางรวม
ไม่มีเลยล้วนๆแล้วก็ตามด้วย
ค่ะ ก็น้ำน้ำตาลทราย
อ่า
แล้วก็ตามด้วยเกลือ
ค่ะ
เคล้าให้เข้ากัน
เออเดี๋ยวก่อนนะค่อยๆเคล้าอย่างนะ
ใช่ค่อยๆเคล้าให้เข้ากัน
ค่อยๆเคล้าที่ที่แล้วก็เอาไปเท
เอาไปเท
บูนเลย
มูนเลยค่ะ
ท่านผู้ชมดูดูมือนะนี่เนี่ยขนาดนี้ท่านผู้ชมนี่นะมันใหญ่ขนาดนี้เสร็จแล้วพักทิ้งไว้ประมาณ
ทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาที
สิบห้านาที
แล้วก็ถั่วดำที่เราต้มสุกไว้เตรียมไว้
อ่าตัวทำนี่ต้มแบบไหนแบบเละๆเลยไหมนิ่มเลยแล้วก็เอาไปเคล้าอีก
ต้มให้นิ่มเลยนิ่มหน่อย เอาไปเคล้าอีก
เอาไปเคล้าให้เข้ากันพักอีก
เคล้า พักอีกสิบห้านาที
สิบห้านาทีอีกนะครับนี่ท่านผู้ชมนะฮะ
เสร็จแล้วอันนี้
พักไว้ก่อนเดี๋ยวมันขึ้นตัวแล้วมันได้ตัวแล้วก็
ใช่ได้ตัวแล้วเอากล้วยตากเตรียมไว้หั่น
กล้วย
หนึ่งลูกหั่นให้เป็นสองชิ้น
หั่นกี่ชิ้น สองชิ้น
สองชิ้น
หั่นขวางนะ
จะหั่นฟางสองชิ้น
นี่นี่นี่วางแบบนี้เลยไม่ได้ยุ่งยากนี่นี่นี่วางแล้วห่อแบบนี้
วางแบบนี้ห่อแบบนี้ใช่
แล้วก็ใบตองปิดอย่างนี้
ใช่
แล้วก็เป็นคู่ประกบ
แล้วก็มัดด้วยตอก
ตอกยังเป็นตอกอยู่ใช่ไหมโอ้โหเด็ดจริงๆ
ใช่ค่ะเนี่ยตอกยังเป็นตอกอยู่ค่ะ
ใบตองก็ใบตองจริงๆตอกก็ตอกจริงๆนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้
แล้วก็เสร็จแล้วก็
คนคนนี้ทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
อ๋อคนนี้ทำมาห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีแล้วเห็นบอกจะลาออกพรุ่งนี้ใช่ไหม ทำอย่างเงี้ยทั้งวันท่านผู้ชมนะแล้วก็เสร็จเรียบร้อยเอาทั้งหมดนี้ไปลงนึ่งเนี่ยเรียกว่าลงนึ่งเลย
<laughs> เสร็จแล้วลงไปนึ่ง ค่ะ
นึ่งนานเท่าไหร่
นึ่งนานหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
น้ำเดือดๆเลยนะ
น้ำเดือดๆค่ะ
ต้องเติมไฟตลอดนะให้น้ำมันเดือด
ไฟให้แรงอยู่ตลอด
ตลอดนี่
ห้ามหลีแล้วก็เสร็จแล้วเป็น
หนึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งมันจะเสร็จมาเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ข้าวต้มมัดกล้วยตากครับ ท่านผู้ชมครับมันเป็นเสน่ห์เขาและแต่ละเจ้าทำไม่เหมือนกันอย่างเจ้านี้ที่ทำเนี่ยนะข้าวเหนียวเขาจะเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูแน่นอนอยู่แล้วแต่ต้องเป็นกลางเก่ากลางใหม่มันจะไม่เละเกินไปและไม่แข็งเกินไป
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้สำคัญมากนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็จะไม่มียางมากเกินไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเหนียวพอดีพอดี
ถ้าเป็นเก่าเลยก็จะไม่มียางเลย
อ่าเพราะฉะนั้น
ก็จะไม่เหนียวจะไม่กอดตัว
เวลา ท่านเห็นเขานึ่งข้าวเหนียวแล้วเขาไม่กลับข้าวเหนียวนี่เขามีเหตุผลนะฮะเพราะว่าของเขาเป็นกลางเก่ากลางใหม่แต่ถ้าแก่ข้าวเหนียวเก่าไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่รอดนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หัวกะทินี่เขาใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเต็มเลยนะฮะคั้นไม่ใส่น้ำ
ไม่ใส่ค่ะ
เพราะถ้าใส่น้ำไป
ข้าวเหนียวจะอืด
จะอืดและเละ
แล้วก็จะเละ
มัน
ไม่เซ็ตตัว
จำไว้เลยนะครับทำไอ้พวกนี้จำไว้เลยนะฮะหัวก็หัวจริงๆนะเออใส่น้ำสักหน่อยก็ได้ไม่ได้นะฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้เลยค่ะผิดสูตรเลย
นะครับข้าวเหนียวเมื่อใส่หัวอย่างเดียวมันจะเกาะตัวมันไม่เละแล้วมันก็จะไม่แฉะนะ
ค่ะ
อันนี้สำคัญที่สุดเลยซึ่งไม่น่าเชื่อนะฮะความละเอียดรอบคอบของเขาเขาทำมานานไงใบตองต้องเป็นใบตองไง
ใบตองจะไม่แก่เกินไปแล้วก็จะไม่อ่อนเกินไปใบตองจะเป็นสีนี้เลยค่ะ
ต้องสีนี้
เหรอ
ใช่ค่ะ
ต้องสีนี้ถ้าเขา
ถึงขนาดต้องมีเรื่อง
ใช่ค่ะ
ดูสีเลยใบตองว่า
ใช่ใช่
ใช่ค่ะใบตองสีนี้
สีเขียวต้องไม่ดำไม่คล้ำจนเกินไปและไม่อ่อนจนเกินไป
ใช่ ใช่
ก็คือถ้าอ่อนไปไปมันมันห่อไม่ได้
อ่อนไปก็ห่อไม่ได้
ห่อไม่ได้
แล้วก็สีออกมาไม่สวย
ถ้าแก่ไปมันก็จะแตก
แล้วกล้วยตากเนี่ยเขาบอกว่ามันดีกว่ากล้วยสดตรงมัน
โห
control ได้
อืม
ความหวานมั่นคง
อ่าใช่
และลูกอย่างมั่นคงหมดนะครับ
ใช่
คือต้อง
มันไม่เสียง่ายด้วย
ต้องบอกว่า ถ้าเป็นข้าวต้มมัดที่เป็นกล้วยธรรมดาเนี่ย ความหวานมันก็ขึ้นอยู่กับความแก่ของกล้วย นะครับเข้าใจไหมแต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นกล้วยตากเนี่ยคือมันหวานทุกอันเท่ากันหมดเพราะว่า
ใช่
เออ
มันเป็นกล้วยตากอยู่แล้วแล้วที่สำคัญ
อ่ะถูกถูก
แล้วรส
คือ ดูบอกเลยว่ามัน ถ้าคนที่ชอบกินข้าวต้มมัดอย่างหนูเนี่ย
อืม
คำว่าอร่อยแล้วเนี่ยพอคุณกินข้าวต้มมัดที่มันมีกล้วยตากเป็นไส้เนี่ยมันอร่อยขึ้นแล้วหนูว่าอาชอบเพราะว่าอากับหนูเหมือนกัน
เหรอ
ไม่ผมก็เหมือนผมก็เหมือนด้วยผมเหมือนด้วย
คือ ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนพี่ไม่เหมือนกับหนูกรรมการ หนูกับอาเนี่ยถ้าหวานแล้วต้องหวานขนมไทยต้องหวานถ้าจะหวานคือต้องหวานจะมาแบบว่าอ๋อเออ
เออ หวานน้อยหวานน้อย
หวานน้อยเพื่อจะได้กินฮะ อาเหมือนหนูละหนูเชื่อ
มันจะนุ่ม กล้วยตากมันจะนุ่ม
คือหนูกับอาเนี่ยจะกินเหมือนกันคือถ้าจะหวานถ้าของหวานมันต้องหวานถ้าไม่หวานก็คือไม่หวานไปเลย
แล้วก็จะหนึบ
นี่ทุกคนอะพอกัดปุ๊บอาการออกหมดเลยว่าโอ้โหอะไรวะ
จริงอ่ะ
ท่านผู้ชมนี่เป็นครั้งแรกที่กัด
เนี่ย
ข้าวต้มมัดแล้วขนลุกอ่ะ
จริง
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อน
เอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ไม่ ไม่ได้ปวดขี้ฮะไม่ได้ปวดขี้
ผมตื่นผมกำลังตื่นเต้นกับรสชาติไม่ได้ยกบอกนะ
ท่านผู้ชม มันเป็นกล้วยตากที่กล้วยน่ะมันเหมือนผมกินกล้วยคาราเมลอ่ะ
ใช่มันหวาน
เพราะอะไรเพราะมันเป็นกล้วยตากไง พอมันเป็นกล้วยตากซึ่งมันหวานแบบกล้วยตากอยู่
มัน
เจอกับกะทินะฮะ
แล้วเสร็จแล้วเอาไปอยู่อีกในนั้นอยู่นึ่งอยู่อีกตั้งชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง
ใช่ค่ะ
เจอกะทิ
มันทำให้ไอ้นี่กลายไปเป็นคาราเมลไปเลย
ใช่
อืม
ในความรู้สึกก็เลยกลายไปกินกล้วยคาราเมล
กล้วยคาราเมลนะ
อร่อยมาก
ถ้านึ่งถ้านึ่งไม่ถึงอะไส้ข้างในมันจะแข็ง
แล้วรสกล้วย
ใช่
อ๋อ
จะแข็งแล้วก็จะไม่นุ่มนวล
อร่อยมากครับ
แล้วไส้เขารสกล้วยตากชัดเจนมากอ่ะอืม
เชื่อ ใช่ครับคุณผู้ชม
ใช่ไหม
ลองลองลองดูนะครับแม่ย่าขนมไทยนะฮะขอบคุณขอบคุณคุณแม่อะไรนะครับ
อืม
แม่เล็ก
แม่เล็ก
คุณแม่เล็กนะครับถ้าแม่เล็กอยู่
ตอนนี้ท่านไปเที่ยวอยู่
นะฮะ ถ้าแม่เล็กดูอยู่ข้างบนแม่เล็กจะเห็นว่าสูตรของแม่เล็กตอนนี้ได้มาออกครัวคุณต๋อยแล้วนะครับและหนูเชื่อว่าสูตรนี้จะอยู่กับคนไทยไปอีกนานแต่นานร้านแม่ย่าขนมไทยกับข้าวต้มมัดกล้วยตาก
ครับ
สูตรแม่เล็กนะครับรับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
สิบคะแนน
มานั่งกันอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดถ้าจะไม่ให้เกียรติก็จะน่ารังเกียจนะครับนี่พวกเราทั้งนั้นใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับที่ถือไม้อยู่นั่นเป็นใครครับ
อ๋อเป็นเพื่อนกันค่ะเพื่อน
เพื่อน
เป็นเพื่อนกันอ้าวนี่มาเก็บหนี้สิท่า
รุ่นน้องค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยนี่มามาเก็บหนี้เก็บสินนี่นี่มากันหมดเลยเขามา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับ
ผมแค่เป็นห่วงอีก
ให้เกียรติกัน
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากนะครับ
คนหนึ่งที่
ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณคุณภัสสรขอบคุณแม่ย่าขนมไทยขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเธอรู้ไหมเธอเท่แค่ไหนอ่ะ
ใช่
รู้ไหมฉันจัดรายการครัวคุณต๋อยมานี่ร่วมสิบปีแล้ว
อืม
เธอเป็นเจ้าแรกเลยที่
เขาต้องมากล้วยตาก
ข้าวต้มมัดกล้วยตาก
แล้วมันไม่ได้มีวันนี้
เธอไม่รู้หรอกเธอไม่รู้หรอกรู้ว่าในประเทศไทยเนี่ย มันจะกระหึ่มประเทศ
จริง
มันจะมีคนเอาไปทำกันทั้งประเทศขอให้รู้ด้วยนะมาจากแม่ย่าขนมไทยเมื่อท่านเอาไปทำให้เกียรติเขาด้วย
ของแม่เล็กของแม่เล็ก
ว่าท่านดูจากแม่ย่าขนมไทยอันนี้เป็นแม่น้องแล้วต่อไปเป็นแม่น้องแล้วต่อไปเป็นแม่น้องแล้วอย่านะอย่า
อ่าใช่
อย่าไม่ให้เกียรติคนนะอย่าไม่ให้เกียรติคน เธอจะดังจริงๆเธอจะดัง
ค่ะ
ใช่
มากๆขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งครับ
อร่อยจริง
ลาไปก่อนจนกว่าจะได้พบกันใหม่แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะได้ของดีๆอย่างนี้ช่วยไม่ได้ครับมีสองที่ท่านจะไปได้ไปหาเขาเลยกลับมานี่ฮะครัวคุณต๋อยครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใช่ อร่อย
ท่านจะลวกผักยังไงให้หนึ่งสีสวยสองไม่เหี่ยว
อ่า
เกลือเนี่ยจะคงสีผักให้สวยสดนะครับ
อันที่สอง
ใช้น้ำมะนาวและน้ำมันพืช
วิธีที่สาม
ใช้น้ำส้มสายชูครับสุดท้ายเบกกิ้งโซดาครับ
ครับ
เอาเกลือมาดิ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ผักครับผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผักครับอาหารอบวุ้นเส้นคริสตัลแบนครับ ไม่มีที่ไหนมีฮะนี่ที่นี่ที่แรก
ครับ ต้องไปลองเลยเมนูนี้
ไม่เคยนึกว่าเส้นนี้มันจะอร่อยขนาดนี้
feeling ดีมากเลยนะ
อร่อยไม่อร่อยลองดู ครัวคุณต๋อย เรามาชิมอาหารแต่